ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ย่าขยับเข้ามาฝนมันตก
เอาไม่เป็นไร เอ้ย อันนี้เอาข้างหน้าใกล้ๆหน้าหน่อย
ไม่เอาคุณย่าไม่เอา
เออ
พอละ พอละค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
มาแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ นึกว่าไป แข่งอะไรหนู ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้อ่านหนังสือ
คุ้มค่าจริงๆเลย
โอ้ อ่านหนังสือเหรอคะ เออ
มีความเป็นผู้หญิงจริง
เออ
เอาเข้าออกเข้าออกมาเลยเอาหนังสือเข้าไปอ่านละ
ฮัลโหล
เอ้ยชอบชอบ อืม อืมอืมอืม
ไงคะ
มันไปอ้อนพ่อมัน
จะช่วยป๊าป๊าเหรอคะ
มาค่ะมาค่ะอย่าเนียนค่ะ
ให้กำลังใจเขาทำงานเหรอคะ
ไม่ต้องค่ะ
เดินเร็วเนาะ เดี๋ยวหันหลังบ่อยอะเดี๋ยวจะพลาด เดี๋ยวล้ม
โตพี่โจ
นะ
พี่โต
โชว์
อวดพี่อวด
ม่อนฝ้ายโชว์ เดี๋ยวเดินเร็วสิลูกเดี๋ยวพลาด นั่นอ๋อมาพี่เหนือมาเดินด้วยกันเร็ว
สวัสดีค่ะ
พี่เหนือมา ชวนพี่เหนือแล้ว พี่เหนือมาเดินเดินเดินแล้วกับม่อนไหมคะ พี่เหนือมานอนกับม่อนไหมคะ
ไปไปวิ่งเร็วเดินเดินเดินต่อเดินต่อ
ไปให้ว่านไป
เออเออเออ โอ้ย
ระวังตรง หัวมุมระวังรถเลี้ยว เด้อเด้อเด้อ แก่งแขนด้วย เออโชว์ใหญ่ โชว์ใหญ่เลย
เหมือนว่าชอบปู่ย่ามาด้วยนะ ร้อนดูทางด้วยลูก เออนั่นแหละตอนนี้แหละปากกลับไปหาคุณย่าลงไป เดินหา
มาเดินกลับทีนี้มา
เดินไป รถทางนู้นทางนู้นทางนู้น ไปเดินกลับ
อยากไปข้างหน้าเรื่อย
ไปเดิน เดิน โอเคไป
เออ
โอ้โห เฮ้ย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 
ลองสะดุดนะ
โอ้ยไหวลูกช้าหน่อยช้าหน่อย
มามา ไปดูลูกไปดูลูกเดี๋ยวลูกล้ม ครับ
รู้จักจะนั่นอย่างนี้
ผมเจอสองรอบแล้ววันนี้
เหรอ
ปู่ย่ามาด้วยชอบได้ไปปู่ออกกำลังกายปู่
สองรอบแล้วเหรอ
ไปถ้าถึง
มาเดินไป
โอ้โห ช้าโอ้โหอุ้ยไหวแล้วเนี่ยฮะ
ไปเดินมา
จะออกกำลังกายด้วย
สองรอบเลยวันนี้ให้ปู่ย่าออกกำลังกายด้วย
เดี๋ยวยัง โอ้ย อารมณ์ดีอารมณ์ดี
โหชนรถ <laughs> ชนรถ
โอ้ยดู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 
ดูดูดูขัดหลังด้วย
โอ้ยดูสิ
โชว์โชว์
ตายแล้ว
เดินเดินมาเดินมา
ไปเดินลูกเดิน
ไป
เออตัวมือเอา
เออ
ยุงกัดหรือเปล่าข้างแก้ม แดงๆอ่ะข้างขวาน่ะ
ไม่มีเลย
เดินเร็วด้วย
ขึ้นหมาขึ้นหมาลองขึ้นหมาเดินมา เดินเดินเดินระวังระวัง
เอาเหนื่อยเหนื่อยนะเหนื่อยนะ
มามา
เออดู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 
ทำไมต้องเอามือขัดหลังด้วยคะ
สนุกสนุกเขาละ
อืม
เดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวลูกเอ้ย อืม <laughs>
ตลอดบ้านเลยครับ
ใช่
โอ้ <laughs> เสียงดังเสียงดังแล้วลูกก็ช้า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 
สวัสดีพี่
เออ
บ๊ายบายพี่บ๊ายบายพี่
เขาจำได้เขาจะสวัสดี
มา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 เราจะพูด
อ้าวพี่เหนือ
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีพี่เหนือแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เหนือแล้ว
มาสวัสดีค่ะก่อน
<laughs>
เหนื่อยนะเหนื่อยท่า
อ๋อวันนี้มี คนเดินด้วยเยอะเลย
ค่ะ
เสียงดังเลย
เฮ้ยสวัสดีด้วยว้าย
อ่า
มาแดงแป๊ดเลยโอ้ยดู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 
อ่า อ่า
ดู
ระวังรถมาข้างหน้านะ
อืม
อ้าวเดี๋ยวก็ชนรถหรอก
รู้ละรู้ละ
อ้าว
เดี๋ยวเขาเรียกโทรมาเรียกไปใส่หู
อะไรนะ
โทรมาเรียกไปใส่โอ้
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นไหมล้มจนได้หมดแรงเหรอคะ
เร็ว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 ใช่
หมดแรงเหรอคะ
เดี๋ยวใส่หูก็สบายแล้ว
ใช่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  ครับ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 
อ้าวจับมือพี่เหนือแล้ว จับมือพี่เหนือแล้ว พี่เหนือเดินด้วยกันไหมคะ พี่เหนือเดินด้วยกันไหมคะ
ไว้หยุดเลยหยุดตึกเลย
<laughs>
มานี่มานี่มานี่ทางนี้ทางนี้
ว่าโอ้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 
อ้าวหนีทำไมล่ะลูก
ตาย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 หาพี่
เล่นกับพี่เหนือสิเดี๋ยวโตมาก็พูดได้ก็มาคุย
จับจับ
เดี๋ยวโตมาเล่นด้วยกันเนาะ
จับจับพี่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 แล้ว
ครับเดี๋ยวโตมาเล่นด้วยกันไป
ไปไปเห็นไหม
เดี๋ยวโตมาน้อง น้องพูดได้แล้วมาเล่นด้วยกันนะคะ <coughs>
เดี๋ยวก็ล้มลูกเดี๋ยวก็ล้มลูก
ท่าอะไรของเขาอะ
ไม่แกว่ง แกว่งแขนดิ นั่นแหละนั่นแหละ เดิน พี่หายละพี่หายเลย
มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้ว
ไปไหนล่ะ
มอไซค์มอไซค์มอไซค์
แม่รออยู่นี่นะ ไป <coughs>
เฮ้ย
หัวเปียกมาลักมาแลกเลยค่ะ
โอ้ย ดูดิ
ไปหาคุณปู่ไป
มามา มาแล้ว
หาคุณปู่ไป
ไปให้ปู่เดิน
ไป
ไม่ แข็งแรงเนาะ
ไปได้ไปได้หัวเปียก
โอ้ย
เอา
ไปลงมา เช็ดมือเช็ดมือ
ดูปู่เลยนะ
ไปเดิน
ล้มเองงอนปู่
เดินลูกเดิน
มาเดินแล้ว เดินแล้วสิ
เดินเดิน ท่าใหม่นั่นน่ะสลัดแขน
จ้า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  ไป
นะลูก
จ้าจ้าจ้า
กำลังเยอะจริง
จ้าจ้าจ้า
ๆอย่าเพิ่งเข้าห้องแอร์นะไปถึงอ่ะ ต้องอยู่ข้างนอกห้องแอร์สักพักก่อน เพราะปรับตัวไม่ทันนะไม่สบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแพ้ก็ต้องบอกยากเลยนะ
เดินนำเลย รถมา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 
รถมาค่ะ รถมาค่ะ
รถมารถมา มาค่ะ
โลน่าเสียหน้าแดงเลย
เหงื่อซิกเลยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยดีแท้
ไป
ลงมาไป เหนื่อยค่ะ
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีความสุขที่ได้เดิน โอ้พามาเดินน่ะดีแล้วเชอรี่พามาเดินต้องให้ระวังหน่อย
ได้จ้ะ หน้าแดงก็พอแล้วมั้ง
หมดแรงแล้ว
พอแล้วพอแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
ทานจะหมดแล้ว
หน้าแดงปัดเลย หูแดงด้วย
ให้คุณปู่คุณย่าได้เดินออกกำลังกายสักที
เดินเข้าบ้าน เดินเข้าบ้านเลย ระวังค่ะรถหลบรถด้วยค่ะ ชัยโยมันไปชัยโย
เขาเอาหลังลงแล้ว
เอาหลังลงเอาหลังลง
เว้ย
เออเก่งเอาหลังลงจะไม่เจ็บตัวนะคะเก่งมากห้ามกระโดดลงค่ะ ห้ามให้ตนไม่ได้ก็ต้องสอนให้ไม่เจ็บตัว มานี่มานี่มานี่
ไม่คนไม่ได้ก็สอนไม่ให้เจ็บตัวจบ
มันมานี่ มา เดินไปเขาไปเขาไปเขาเฮ้ยถ้าจับเขาจะเสียทรงตัวอย่างนี้หนูเข้าใจปะ เออเก่งลูก
สไลเดอร์
ร้อน ออกไปกลัวเดินเดินอยู่แล้วฝนตกใส่ เดี๋ยววันพฤหัสไปหาหมออีก
พฤหัส หมอรามาเหรอ
ค่ะ
ไปใส่หูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่ว่าจะใส่หัวเหรอ
เห็นไหมล่ะใช้มันจะใส่หูละวันพฤหัสนี้
เย้ จะได้สักครู่จะได้สักที เย้ เบื่อตั้งนานเบื่อ ได้ยินแต่อ้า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 เบื่อ
เดี๋ยวตกนะลูก
มานี่มานี่มา
ยังก็จะได้มันคำว่าพี่โมเอป้าป้าหามา
พลังเยอะจะเอา หันหลังหันหลัง โอ้โห เก่งหันหลังลงนะคะต่อไปต้องหันหลังลงนะคะ เข้าใจไหมคะ
ขออนุญาตผ่านกล้องนะ
ได้ครับ
เนี่ยเก่งมากหันหลังลงพี่ไม่ต้องหันหลังลงให้น้องดูด้วยนะ เออเนี่ยเขาเรียนแบบพี่โมเอพี่ไม่ต้องหันหลังลงให้เขาดู มานี่มา มา มาเอง
ทำตอนแรกแม่ตกใจเลยอะ
หันหลังลงหันหลังลง
เกือบรับไม่ทันอะ
เออเห็นไหมล่ะเก
เก่งเก่งม่าก
งเวลาหนูลงจากที่สูงหนูต้องหันหลังลงนะคะ
พรุ่งนี้ต้องทำ
เนียนผมมากเลย
มามีผมคำนวณแล้ว วันนี้แม่จะโชคดีเรื่องความรัก
ความรักเหรอ
แม่กับพ่อกำลังจะได้เจอกันแล้ว
เขา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร รีบลงไปจากเตียงจิงเฉินไป อย่าไปขัดขวางการแต่งงานมีลูกของเขา รอให้พ่อของพวกเธอขุดแร่จากดาวอังคารกลับมาก่อน พวกเราทั้งครอบครัว จะได้พร้อมหน้าพร้อมตากันดีไหม ดี แต่ตอนนี้พวกหัวผักกาดน้อยๆทั้งหลาย รีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ ได้ยินไหมรีบเลย
Genifique Ultimate, proven to reduce redness and visibly block the appearance of fine lines. Lancôme.
40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
ว้าวลูกรัก พวกหนูเอาใจใส่ดีจริงๆเลย แม่รักพวกหนูนะ ทำไมรู้สึกเหมือนมีคนตามมาตลอดเลย
มามีจำได้นะ ฉันเดาดูแล้ว ตามมามีไป พวกเราก็จะได้เจอแดดดี้แล้ว
กปรกเธอไม่มีปัญญาจ่ายคุณหรอกเธอ
หากแม้นมีใครเผลอมันพบเจอรีบวิ่งไว
กล้าดียังไงมาแกล้งมามีฉัน
กระโจนคาบหนีไปไม่มีใครวิ่งตามทัน
ไม่ใช่เธอ
ร้านใหญ่อยู่หัวมุมของแก่หนุ่มแสนขยัน เร็วรี่หมามีกดกริ่งจักรยาน
โจเจอร์เข้าไป
ปิงปิงหน้าบานขึ้นขี่ทันที
ฉันจะดูว่าใครกันแน่ที่โกหก
กล้ามเนื้อลดอาจทำให้ภูมิลดป่วยง่าย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตัดวงจรปัญหานี้ด้วย HMB และ YBG
ขอบคุณนะ
อ้าว
ช่วยเสริม
คะ
ไม่ให้ปู่ด้วยเหรอ
ทั้งกล้ามเนื้อและภูมิคุ้มกัน
ไม่ให้ปู่ด้วยเหรอคะ
ดูแลให้ครบวงจร วัยเก๋าเรามีภูมิชัวร์ลองเลย
เฮ้ ยรักแต่ย่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา โอ้ยให้แต่ย่าว้ายน่ารักน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
เอาให้ย่าอีกนะ ย่าอีกให้ย่าให้ย่าก่อนให้ย่า อ่ะ
ไม่ได้ จะเปิดเผยเรื่องลูกๆของฉันไม่ได้
ฮัลโหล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 
มามี
ได้แค่นั้น
โอเค
นะครับก็เลยอยากให้กลับมาดูความพร้อม
จะต้องดูความพร้อมยังไงบ้างครับ
เรามีรายได้
ครับ
สิ่งเราควรจะทำกับมันคืออะไร
อืม
อย่างแรกคือหนึ่งคำนวณก่อนว่าแต่ละเดือนเนี่ยคุณต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ถึงจะพอ อาหารการกินอาจจะซื้อเสื้อผ้าบ้างอาจจะไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปสองเก็บเงินก่อน
อืม
เงินออมหรือลงทุนก้อนนี้สำคัญมากสำคัญที่สุด
ครับ ครับ
เพราะมันคืออนาคตของเรา
อือฮึ
ได้สองก้อนนั้นแล้วเหลือเท่าไหร่ นะครับค่อยมาดูว่าเงินก้อนนี้เราสามารถเอาไปลงทุนกับตัวเองเช่นหาความรู้เพิ่มเติม
ครับ
หรือแม้กระทั่งรวมถึงการซื้อรถด้วยเช่นกันเพื่อเอารถมาช่วยเราหาเงินให้มากยิ่งขึ้น
อืม
ก้อนนี้สำคัญเพราะฉะนั้นก้อนนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราควรจะซื้อรถเมื่อไหร่ถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมหรืออยากรู้ว่าพร้อมจริงหรือเปล่า ลองเงินก้อนนี้มาซ้อมผ่อนดูสิ
ซ้อมผ่อนนะฮะคือยังไม่ได้ซื้อรถยังไม่ต้องไปถึงขั้นตอนนั้น
ใช่ อย่าง
ต้องซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน
อธิบายให้ฟังแล้วก็พร้อมกับตัวอย่างเลยได้ไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วเรามีรายได้เนาะสมมติว่าสัก 50,000 บาทแล้วกันนั้นก้อนที่1เนี่ยคือเงินที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันตรงนี้ไว้ 30,000 บาทแล้วกันอันนี้คือสิ่งเราต้องใช้เพื่อดำรงชีพก้อนที่2เพื่อออมอาจจะ 50,000 บาทอาจจะออมสัก 10,000 บาทคราวนี้ก้อนสุดท้ายนี่แหละคือเงินสำหรับเป้าหมายบางอย่างในชีวิตก็เหลือ 10,000 บาท
อืม
นะคราวนี้ 10,000 บาทนี่แหละที่เราเอามาใช้ซ้อมผ่อนถ้าวันหนึ่งเราต้องการซื้อรถแล้วภาระของการผ่อนชำระเราจะไหวหรือเปล่าเงิน 10,000 บาทเนี่ยทุกเดือนที่ได้มาเราลองแยกบัญชีเลยลืมเลยซะว่ามีโอนออกไปครับเพราะว่าเวลาเราผ่อนของจริงๆเนี่ยเราจ่ายไปแล้วเราคืนมาไม่ได้
เอาคืนไม่ได้
คืนไม่ได้เลย
เออ
มันไปแล้วนี่
ใช่
ถูกไหมครับลองดูสัก6 เดือนหรือ1 ปี ถ้าเราทำแบบนี้แล้วเรา อยู่ได้ เราก็จะพร้อมแล้วครับแต่ถ้าระหว่างทางเฮ้ยไม่ได้ฉันต้องใช้เงินก่อนด้วยความจำเป็นบางอย่างต้องไปหยิบเงินก้อนนี้กลับมาใช้แสดงว่าเราอาจจะไม่ได้พร้อมจริงๆ
วันนี้เป็นแบบศัพท์ใหม่คือคำว่าซ้อมผ่อนนะใช่ไหมครับมีแบบประเภทใหม่เขามีเป้าหมายปลายทางอยู่สมมุติละกันฮะว่าวินัยทางการเงินทุกคนที่ฟังอยู่เยี่ยมเลยลองละ6 เดือนปีหนึ่งมีการโยกแล้วแล้วก็ซ้อมผ่อนไปที่เรียบร้อยผ่านฮะไม่มีการแตะเลยทำอะไรต่อครับ
มาถึงจุดนี้ก็ต้องชมเชยตัวเองหน่อยนะ
อ่าฮะ
ครับว่าคุณพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเลือกยานยนต์ตัวใหม่
อ่า
เลือกรถที่เหมาะสม กับงบประมาณของเราครับ
นี่แหละฮะที่เราต้องขยี้กันต่อให้ไม่เกินตัว
ไม่เกินตัว
แล้วมีวิธีในการคิดคำนวณด้วยยังไง
ธนาคารกรุงศรีเนี่ยหรือกรุงศรีออโต้เนี่ยเราก็มี tool หลายอย่างที่ช่วยในการคำนวณตรงนี้นะครับเรามีกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทนะครับเป็น web base ที่เราลูกค้าเองเนี่ยตอบคำถามไม่กี่คำถามสองสามคำถามเกี่ยวกับการเงินตัวเอง แล้วเดี๋ยวระบบจะช่วยคำนวณให้ว่าคุณควรจะได้รับวงเงินประมาณเท่าไหร่ เพื่อเราไปเปรียบเทียบได้ว่าด้วยวงเงินเท่านี้เนี่ยมีรถรุ่นไหนที่เป็นตัวเลือกบ้างแต่ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามีกรุงศรีดิจิทัลเลนดิ้งที่จะ
คุณหนูขึ้นไปอีกแล้วคุณหนู
ฉันจะทำให้ได้ นั่นมันสี
แอะแอะแอะโนโน
ทำยังไงดี เขาจะไม่
เออม่อนม่อนอย่าดึงอย่าดึงสายลูก มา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 ลงมาลงมา ม่อนม่อนม่อน no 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 no
สมภพครบ100 ปี 20 กันยายน 2568 นอกจากนี้สามารถร่วมงานเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 กันยายนค่ะ จัดเต็มทุกโมเมนต์สายวายตัวจริงโทรตา ว่า
โอ้ยอุ้มน้องก็ไหวด้วย โอ้ย
ครั้งแรกนะที่อุ้มได้เนี่ย
เด้อ <laughs> ตุตะทั้งพี่ทั้งน้องเลย ตุตุ้มตุ้ยทั้งพี่ทั้งน้องเลย ระวังระวังน้องกระโดดลงนะลูก
ไปเลย
ไปไหนคะ ไปตลาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรูปร่วงมาใส่หัว นั่นเห็นไหมเห็นไหมไม่ธรรมดานั่นน่ะ
อุ้ยวันพี่จะตกแล้ววันพี่จะตกแล้ว
นี่เถอะ ยิ่งห้ามยิ่งจะทำ